สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านอภัยทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี FC สป.ลาว สบายดี วันนี้นะคะเราจะมาหา topic เล่นกันแบบสนุกๆนะคะ ใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะ เป็นการเพิ่มพลังงานบวกนะ ให้กับพวกคุณทุกคนนะคะ เอาละค่ะซ้ายมือนะคะ พลังงาน Energy นะคะ D1 D2 และ D3 นะคะ 1 2 และ 3 นะคะ พลังงาน D ที่ 1 นะคะ 1 นะคะ Energy 2 นะคะ เลือกพลังงานที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ 3 เอาละค่ะ เมื่อเลือกกันได้แล้วนะคะ ไปที่เวลาประทับ time stamp กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก D ที่ 1 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ D1 นะคะ คอนเทนต์นะคะ วันนี้นะ topic นะ ใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะ Energy พลังงาน D ที่ 1 นะคะ เรามาดูกันนะว่า ขอพลังงานจักรวาล ขอพลังงานไพ่ทาโร่นะคะ ขอพลังงานความแม่นยำนะคะ ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะคะของไพ่ทาโร่นะคะอ่ะเรามาดูพลังงาน Energy กันนะคะว่า ใครกันคิดถึงดีที่1นะคะ หยุดคิดถึงไม่ได้เลยนะ แสดงว่าคิดถึงเยอะมากนะ มีพลังงานคิดถึงความรักความคิดถึง ว้าว Emperor ว้าว คนรักของคุณเขาหรือเธอคนนั้นนั่นเอง The Emperor นะคะ ว้าวนะ มีพลังงานของราศีเมษขึ้นมาเลย เก่งเข้มแข็งหนักแน่นนะคะ ควบคุม control นะคะ มี passion นะคะ แล้วก็มุ่งมั่นให้ประสบความสำเร็จเป็นคนที่เก่งนะคะ มีพลังงานของชาวต่างชาติก็ได้ คนที่คุณรัก คนที่คุณนึกถึงอยู่นั่นเองนะคะ Energy ใบที่ 2 ออกมาแล้ว Knight of Pentacles นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลก็ได้นะคะ ว้าว มีพลังงานอยู่ห่างไกล แล้วก็มีพลังงาน Knight of Pentacles คือตอนนี้เขานะคะ คนที่กำลังคิดถึงคุณเนี่ยหยุดคิดถึงไม่ได้เลย แสดงว่า ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ อาจจะมีภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ห่างไกลอะไรประมาณนี้นะ Temperance ว้าว ราศีธนูมา ความเปลี่ยนแปลงของความห่างไกลกำลังจะหมดไปหรือเปล่านะ ใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยอาราซิ อาราซินะคะไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะ ชาวดีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะ ตกอีกมา2ใบนะ ว้าว Three of Swords นะ ความเปลี่ยนแปลงของความเสียใจหรือของความที่ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการนะของนะคะพวกคุณบางคนนะคะหรือของพวกเขานะ มีความเสียใจบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเสียใจไม่เป็นไปอย่างที่ใจเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เขาได้ทำงานอยู่คนละที่กับคุณการเดินทางข้ามประเทศการเดินทางอยู่คนละจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเขาบอกว่าอาจจะเสียใจหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำอะไร ทำให้เหมือนว่าไม่ได้ตัวคุณนะคะตัวคุณนะไม่ได้รับการเติมเต็มจากความรู้สึกนะคะอาจจะเป็นความเอาแต่ใจอาจจะเป็นความที่เขามีคนเข้ามาหาเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่คำพูดการกระทำของเขาก็ได้นะที่ชอบควบคุม control หรือเอาแต่ใจตัวเอง มันมีไพ่ Six of Pentacles นะคะการให้และได้รับเท่าเทียมกันหรือการขอโอกาสการขอการให้อภัยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ The Emperor นะ มีพลังงานของราศีเมษกับราศีธนูนะ ให้อภัยการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะเขากำลังจะพยายามปรับสมดุลหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะอาจจะเป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับว่าตอนนี้คุณอยู่อย่างไรเป็นอย่างไรนะคะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นให้อภัยคุณหรือยังเลิกเศร้าเสียใจหรือยังนะคะอาจจะประมาณนี้เอาล่ะเรามาดูใบต่อไปนะKnight of Swords นะ ความจริงจังความมุ่งมั่นความบุกทะยานไปข้างหน้านะคะ <coughs> Knight of Pentacles นะคะกลายเป็น King of Pentacles นะคะมีพลังงานของ การที่จะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะคุยอยากจะเคลียร์อยากจะปรับความเข้าใจนะคะ Page of Wands ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะไม่ว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังกลับเข้ามาใหม่หรือความสัมพันธ์ที่นะคะคนที่ห่างหายไปหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ขอคุยขอเคลียร์ขอโอกาสขอการพูดคุยนะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไปในความรู้สึกนะนะคะการขอโอกาสการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะซึ่งนำพามาสิ่งที่ดีเอาล่ะใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยอ่ะเรามาดูกันต่อนะ ว้าว Three of Swords กลายเป็น The Magician นะคะ Magician นะการติดต่อสื่อสารพลังงานของดาวพุธนะคะอินเทอร์เน็ตออนไลน์โซเชียลอะไรก็ได้ แสดงว่าเขากำลัง อยู่ในขั้นตอนหากระบวนการวิธี หาวิธีการนะคะหาวิธีการนะพวกเขาบางคนกำลังหาวิธีการที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณโดยที่ให้คุณยอมรับนะคะ เขากำลังใช้ความคิดความสามารถหรือวิธีการต่างๆที่จะติดต่อสื่อสารมาในเรื่องที่นะคะคุณกับเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจบางสิ่งบางอย่างเพราะมันขึ้นไปกับ Three of Swords นะพลังงาน3ดาบนะคะความเสียใจปัญหามือที่3ปัญหาความแปรเปลี่ยนปัญหาอะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างนะเหมือนเขาอยาก เขากำลังคิดว่าอยากให้คุณให้อภัยขอโทษอะไรประมาณนี้ มีพลังงานที่ตกออกมานะ พลังงานความสัมพันธ์หรือความรักในอดีตอาจจะมีวัยที่ต่างกันได้ Six of Cups นะคะ ความรัก6กับ6มาอีกแล้วเอาละสิเลข6กับเลข6นะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ ความรักในอดีต ความรักในวัยเรียนก็ได้ ใครบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ไป มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ คือเขาคนนี้แหละที่นึกถึงดีที่1นะคะ มีพลังงานที่แรงที่สุดแล้วก็มากที่สุดนั่นเอง แต่ใน Six of Cups มีพลังงานไพ่3ใบนี้ตกออกมา แสดงว่ามันเป็น energy ของSix of Cups ใบนี้นะคะ นะ เดี๋ยวหมอจะเปิดให้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวหมอจะเปิดให้เลยนะ เดี๋ยวคุณจะไม่เห็น อ่ะ ใน Six of Cups มี Four of Wands แปลว่าใครบางคนนะคะ อยู่ด้วยกันแล้ว แต่งงานแล้ว เป็นครอบครัวแล้วนะคะ หรือมีความสัมพันธ์แล้ว และไม่มีความแปรเปลี่ยนไปนะ ในพลังงานของในอดีตคือคนคนนี้นะ ที่มีพลังงาน ความรักความสัมพันธ์ในอดีต อ่ะ เรามาวางตรงนี้ดีกว่า ต่อมา Energy นะคะ ใครบางคนความรักความสัมพันธ์ที่ในอดีตอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ มีวัยที่แตกต่างก็ได้นะคะ อยู่ในระหว่างขั้นตอนตัวเลือกความรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือกความรักที่มันอยู่ห่างไกล ความรักที่มันจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า ความรักที่มันดูเหมือน มีความแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ความรักที่มันเหมือนอยู่ในจินตนาการอะไรแค่นั้นหรือเปล่านะคะ มี7ถ้วยนะอ่ะ Ace of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนว่ามองเห็นคุณค่ากับความรักที่นะคะ เขาเคยมีคุณ เขาเคยมีคุณแล้ว มันเป็นความสุขนะคะ อยากขอโอกาสกับจักรวาลนั้นอีกสักครั้งหนึ่ง อะไรแบบนี้ได้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ Ace of Pentacles นะคะ มันเหมือนคุณเป็นความรัก เป็นความสุขให้เขานะคะ ที่เขาจะต้อง ระลึกถึง นึกถึงนะคะ การขอโอกาสบางสิ่งบางอย่าง ความรู้สึกเขานะคะ ได้ แปรเปลี่ยนนะคะ กำลังคิดอยากติดต่อสื่อสาร อยากขอโอกาสนะคะ การที่นะคะ อาจจะพวกเขาบางคนนะคะ อยู่คนเดียว หรือปล่อยคุณอยู่แบบตอนนี้อาจจะแบบว่า ไม่ได้มีความรักอะไรนะคะ อาจจะแบบว่าที่ผ่านมา ตัวเขาอาจจะมุ่งมั่นความสำเร็จหรือมุ่งมั่นอย่างอื่นมากกว่า หรืออาจจะแอบเจ้าชู้นอกใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ที่ปล่อยให้คุณรู้สึกต้องเหน็บหนาวไม่ได้รับความสุขไม่ได้รับ ความสุขทางใจอะไรประมาณนี้ ไม่ได้รับความโรแมนติก อาจจะมุ่งมั่นหาเงินทำงานหาเงินอะไรมากกว่า แล้วก็มีเรื่องที่นะคะ ผิดหวังเสียใจกันไป มีบางคนนะคะ คนที่หยุดคิดถึงคุณไม่ได้ อยากให้คุณให้อภัย อยากขอโอกาส อยากจะติดต่อสื่อสาร นึกถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ การขอโอกาสหรือไม่โอกาสนะคะ เราไม่ได้พูดถึงว่าเขาจะ action หรือไม่ action นะคะ เรากำลังพูดถึงว่าใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะ แสดงว่ามีพลังงาน ไพ่ที่เป็นนะคะ อันนี้นะ Kindness นะ มันเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบใครสักคนที่ต้องพบเจอการความรักที่รู้สึกให้อภัยหรืออะไรประมาณนี้มันเหมือนเขาคนนี้หรือเธอคนนี้นะทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความแปรเปลี่ยนไปของเขาเขาไปเจอคนอื่นแล้วก็มีคนอื่นอะไรประมาณนี้นะ คุณทุ่มเทความรักความรู้สึกรอคอยแล้วเขาอาจจะไม่ได้กลับมาเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อมาหรือมันมีคนอื่นไปหรืออะไรประมาณนี้ในพลังงานของ energy ประมาณนี้นะคะหรือบางทีมันอาจจะแบบ มันมีเรื่องราวที่ทำให้ดีที่หนึ่งเนี่ยเศร้าเสียใจ energy จะเป็นประมาณนี้ นะคะโอเคก็คนนี้แหละนะที่คุณ <laughs> ขออภัยที่คิดถึงนะคะชาวดีที่หนึ่งอยู่ตลอดนะคะ เอาไว้เท่านี้นะดีที่หนึ่งนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะ อ่านรายละเอียดใต้ description นะคะหรือใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้นะคะมีราคานะคะขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นการจัดเลขมงคลนะคะไม่ว่าจะให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาเสริมการงานการเงินโชคลาภนะคะหรือจัดเรื่องการเงินอย่างเดียวนะคะมีราคาบอกขอคนที่เชื่อมั่นและศรัทธานะคะแอดไลน์มาแล้วขอคนที่พร้อมโอนถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้พร้อมโอนหรือสงสัยอะไรต่ออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ได้เข้าใจหรืออะไรนะคะหรือไม่ได้เชื่อมั่นศรัทธาในตัวหมอแจนรบกวนไม่ต้องแอดไลน์มานะคะขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นไม่ว่าจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะดีที่หนึ่งขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีที่สองนะคะวันนี้เรามาใน topic หัวข้อนะคะ ใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะ ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะคะขอพลังงานจากจักรวาลขอพลังงานครูบาอาจารย์นะคะ ใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะเอาล่ะเรามาดูพลังงาน energy กันนะ ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะคะดีที่สองนะ เอาล่ะนะมีไพ่ตกออกมา Death The Death นะThe Death มีพลังงานชาวราศีพิจิกนะพลังงานความรักเก่าคนรักเก่านะคะที่ย้อนนึกถึงเรื่องราวในอดีตมีความหึงมีความหวงมีความต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง บางสิ่งบางอย่างที่เคยมีความสุขด้วยกันนะคะเป็นความหึงหวงเป็นความระลึกนึกถึง The Death พลังงานความรักที่จบไปแล้วความรักเก่ามีพลังงานของชาวราศีพิจิกนะคะนะ โอเค ทีนี้มาดูต่อ Four of Pentacles นะคะมีความหึงหวงในเรื่องความสัมพันธ์ที่จบไปอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรักความหึงหวงนะคะมีความอึดอัดใจในความสัมพันธ์ Ten of Wands นะเขาคนนี้นะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยอะD2 จ๋ามีพลังงานของใครนะที่เป็นชาวพิจิกกับ โอเคเรามาดูกันต่อ คนที่เดินจากไปคนที่หนีปัญหาคนที่ไม่ได้เคลียร์ปัญหาความรู้สึกหึงหวงความรู้สึกไม่เข้าใจนะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันหนักเหนื่อยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีเรื่องบางเรื่องที่คนที่ เขาเรียกว่าเรายังนั่งรอเขาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ เราไม่สามารถหยุดนึกถึงเขาได้เลยเขาหรือเธอคนนี้ของดีที่2นะคะ หนีปัญหาเดินจากเราไปหรือนะคะ เราเดินจากเขามาแล้วเราไม่ได้สนใจอะไรใยดีนะคะ มันเป็นความรู้สึก ถ้าถามว่านะคะ Two of Swords บางสิ่งบางอย่างในความรักในความสัมพันธ์นะคะ ในตอนนั้นตัวคุณหรือนะคะ ตัวเขาก็ได้อาจจะมีทางเลือกนะคะ ตัวเลือกนะคะ1 2 1 2 อย่างนี้ในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้ คุณก็อาจจะเดินออกจากในความสัมพันธ์นั้นมานะคะ ซึ่งความสัมพันธ์นั้นเอาล่ะมีพลังงาน Energy The Death ขึ้นมาเนาะแสดงว่าตอนนี้เขาย้อนนึกถึงเรื่องราวเหตุการณ์ครั้งเก่าๆที่เขาตัวเขาได้เคยทำกับคุณอะไรบางสิ่งบางอย่าง Ace of Cups มันเป็นความรู้สึกของความรักที่เขานึกถึงขึ้นมาอะระมันก็เลยเป็นพลังงาน energy ที่แรงขึ้นมานะว่าใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยอะเรามาเช็คพลังงานต่อนะ D2 จ๋ามา ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะ D ที่2อะ ว้าว ในพลังงานความหึงหวง Four of Pentacles นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ทางกายแล้ว หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ใครบางคนหรือตัวเขาอาจจะมีเสน่ห์แรงดึงดูด หรืออาจพลังงานอาจจะสลับมาเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ มีพลังงานของชาวราศีมังกร มีแรงดึงดูดทางเพศอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนก็อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ดีที่สองเจอ อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆนั่นเองนะ เอาล่ะมาดูพลังงานนะ10ไม้เท้าในความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดหนักเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ใครคนนี้มาดูอะ หล่นออกมาเพียบเลยอะ Ten of Wands ในตอนคบกันคุณรู้สึกว่าเขาอะมีใครหลายคนบางคนนะชอบเที่ยวชอบทานอาหารชอบทานอาหารที่ดีๆ เป็นอะไรที่แบบว่าทานอาหารชอบทานของอร่อยๆนะ แบบรูปรสกลิ่นเสียงของเขาต้องมาที่หนึ่งเลย หรือบางคนชอบกินเหล้าเมายาเรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ พลังงานอาจจะสลับกันได้หญิงและชายได้เหมือนกันหมดนะคะ มีใครเข้ามาเขาคบใครได้หลายคนเขาไม่ได้ปิดบังในเรื่องความสัมพันธ์นะ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าไปไม่ไหวหนักเหนื่อยเราก็เดินออกมาก็ได้นะคะ มีคนสองคนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา ฉันก็ไม่ไหวหรอกอะไรประมาณนี้ คนนี้แหละกำลังคิดถึงคุณอยู่ เอาล่ะดูต่อนะ เราแค่เช็คว่าใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้นะ เราไม่ได้ถามว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา เราไม่ได้ตอบตรงนั้นนะคะ Five of Swords นะ Eight of Cups นะคะ คุณเดินออกมาจากในความสัมพันธ์แล้วคุณบอกคุณยอมแพ้ มันเหมือนว่าฉันอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ตอนนี้คุณคนนี้กับคุณเขาเลิกกันไปแล้วล่ะคุณเลิกไปแล้ว ในพลังงาน Two of Swords นะคะ Knight of Wands นะคุณคิดว่า บางสิ่งบางอย่างนะ มันไม่สามารถทำให้คุณเดินหน้าไปได้เหมือนกันนะ หรือว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะมีความสุขกับในชีวิตได้ Knight of Wands นะยังถือความรู้สึกไว้ก็ยังนึกถึง บางครั้งเหมือนเขาอยากติดต่อกลับมา แต่บางครั้งเขาก็จะไม่ได้ทำอะไรอะไรประมาณนี้นะ มันเหมือนว่าชีวิตเขา หวนมานึกถึงคุณมากอยู่ขนาดนี้มันเหมือนบางสิ่งบางอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคยมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์แต่ณตอนนี้มันไม่ได้มีคุณอยู่แล้วนะว้าว คนคนนี้นะคะพลังงานอาจจะสลับกันก็ได้อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่นะคะแล้วก็อาจจะเป็นพลังงาน The Hangman หล่นออกมาก็คืออาจจะเป็น เขาคนนี้ก็ได้ที่เป็นใครกันนะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เขาก็อาจจะกำลังรอคอยหรือว่าอยากได้คุณกลับไปในชีวิตเหมือนกันนะคะแต่นะคะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณถ้าเกิดว่ามันไม่ดีหรืออะไรก็นะคะเราแค่เช็คว่าใครกำลังคิดถึงคุณนะคะหยุดคิดถึงไม่ได้คิดถึงเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ที่ตัวเขาทำไม่ดีกับคุณหรือในความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเสียดายโอกาสที่พลาดไปที่ไม่ได้มีคุณแล้วในชีวิตนะคะมันเป็นพลังงานเช็คพลังงานเล่าเรื่องตามนี้นะคะไม่ได้บอกว่าคุณอยากจะได้เขากลับมาหรือเปล่าคนไม่ดีสักขนาดนี้หรือไม่ได้บอกว่าเขาจะ action อะไรกลับมานะคะเพราะเราแค่หาว่าเรื่องราวต่างๆมันเป็นอย่างไรสำหรับคนที่นะคะดีที่2เขากำลังหยุดคิดถึงคุณไม่ได้คิดเรื่องราวของคุณณตอนนี้นะคะ โอเคนะในดีที่2นะคะเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะคะมีราศีมังกรกับราศีพิจิกนะคะขอให้มีความสุขนะคะในการชมคลิปจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะขอคนที่พร้อมโอนการจัดเลขมงคลนะคะไปดูรีวิวในช่องชุมชนนะคะ การติดต่อกลับของคนรักเก่าจัดเลขมงคลเห็นผลดีนะคะแล้วก็การจัดเลขมงคลนะคะขอคนที่เชื่อมั่นและศรัทธานะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้เชื่อมั่นไม่ได้ศรัทธาอยาก สอดรู้สอดเห็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ของคนอื่นนะคะก็ให้ฟังพลังงานอยู่ใน YouTube อย่างเดียวนะคะไม่ต้อง add ไลน์มา add ไลน์เนี่ยคือเขาเรียกว่าธุรกิจการซื้อบริการการใช้บริการนะคะ add ไลน์มาคือขอคนที่พร้อมโอนแล้วก็อ่านรายละเอียดให้เข้าใจก่อนถึง add ไลน์มานะคะไม่ใช่ว่าไลน์เนี่ยนะเขาเอาไว้ add เฉพาะคนที่เรื่องเกี่ยวกับทำธุรกิจหรือทำธุรกิจนะคะ ความเชื่อมั่นศรัทธาจะดูดวงส่วนตัวคิดว่าการชมคลิปหรือที่เรา run คลิปออกไปแล้วมีความแม่นยำหรืออะไรเป็นคำตัดสินใจที่คุณจะเสียเงินค่าครูแล้วดูดวงส่วนตัวเพื่อเป็นของคุณแต่ในพลังงานนี้เราอ่านเป็นแบบภาพรวมทั่วไปไม่อยากให้ซีเรียสนะคะถ้าเรื่องราวนี้ไม่ได้ตรงกับคุณมันก็แน่นอนไม่ได้ตรงทุกคนทุกท่านนะคะเพราะว่าเป็นการดูภาพรวมบางคน เม้นเถียงนู่นนี่นั่นอะไรนะหมอไม่ได้อยากซีเรียสอะไรนะคะอันนี้ดีที่2อยากฝากไว้นิดนึงนะบางคนแบบอารมณ์แรงมาเลยด่าอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ถ้าพลังงานที่ไม่ดีในความรู้สึกของตนเองเลยเราอยากจะด่าใครสักคนนะเราไปเม้นหน้า Facebook หน้าวอลของเราอันนี้คือพื้นที่นี้ใครเข้ามาก็อ่านคอมเมนต์เขาจะได้รับพลังงานที่หมออยากพยายามเอาพลังงานบวกให้คุณนะไม่ได้อยากเอาพลังงานลบแล้วก็ไม่ต้องการรับพลังงานลบของใครนะคะเอาไว้เท่านี้นะดีที่2ต้องขออภัยที่หมอพูดในดีที่2นี้นะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่ 3 นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะ วันนี้นะคะ topic เรานะ ใครกันนะ หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะ การดูครั้งนี้นะคะ การเช็คพลังงานเป็นการอ่านเป็นแบบพลังงานแบบภาพรวมทั่วๆไป ในอดีตเหตุการณ์ที่เขาเล่ามาเนี่ยนะคะ ที่ไพ่อยากบอกและหมอพูดไปนะ ก็คืออาจจะเป็นคนคนนี้นะคะ ไม่ได้บอกว่าใครจะติดต่อกลับมา คนคนนี้มันเลวร้ายแค่ไหนหรืออะไรประมาณไหน แค่เราอยากรู้ว่าใครนะกำลังคิดถึงเราอยู่นะคะหยุดคิดถึงไม่ได้นะคะ ในบางครั้งไพ่อาจจะบอกถึงเรื่องราวดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เหตุการณ์ในอดีตนะคะ ไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ โอเค เอาล่ะนะ เอาล่ะ Queen of Swords นะ นะ คนคนนี้นะคะKing of Cup นะ การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นทีมงานหรืออะไรก็ได้ Ace of Wands นะ มีความรักต่อกันนะ เขามาจีบเขามามอบความรักฉันอยู่เฉยๆฉันอยู่ดีๆเขาเป็นเพื่อนร่วมงานเขาเป็นทีมงานเราก็ได้นะ เอาล่ะ เขามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขามาตอแยเราเองอะไรประมาณนี้นะ Queen of Pentacles นะ ในโอกาสแรกๆคุณก็อาจจะเฉยๆก็ได้นะคะ ไม่ได้รู้สึกสนใจใครรู้อะไรนะ คนคนนี้บางครั้งเขาอาจจะมาแอบรักแอบชอบคุณก็ได้ หรือว่ามอบความรักความสัมพันธ์นะ เขาแอบคิดถึงคุณอยู่นะ ตอนนี้อาจจะแบบว่า work from home ต่างคนต่างอยู่ หรือบางคนก็อาจจะมีเขาเรียกอะไรออกจากงานเราออกจากงานแยกย้ายที่ทำงานกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขามาแอบชอบคุณรักคุณหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะ หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย แบบว่าไม่ได้เจอกันอะไรประมาณนี้มากกว่านะ work from home ต่างคนต่างทำงานอยู่ที่บ้านของใครของมันก็ได้ อาจจะเป็นคนในทีมงานของคุณนะคะ ตอนนี้นะ บางครั้งก็นะ The Chariot อาจจะมีพลังงานชาวราศีกรกฎนะ แอบรักคุณมานานและเป็นทีมงานเดียวกัน หรือเป็นคนที่ทำงานอยู่เขาเรียกว่าอะไรอะเดินทางไปอีกที่หนึ่ง สามารถเป็นทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ในพลังงานความรักของเขานะ King of Wands ตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าคิดถึงอยากวางแผนอยากไปหานะ การงานหรือมีภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่เขาเดินทางไปทำบางที่บางอย่างก็ได้ของบางคนนะ ภารกิจตำรวจทหารอะไรแบบนี้หรืออยู่คนละที่นะ ภารกิจสำเร็จแล้วภารกิจนั้นนะ เขากำลังคิดว่าเขา เหมือนว่าหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขานึกถึงนะ ขอย้าย energy หน่อย โอเค มาอะ เอาละนะ แสดงว่ามันเป็นพลังงานของความรักแอบรัก แสดงว่าคุณต้องเป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วเขาก็อาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะมาปลื้มมารักมาหลงไหลคุณแบบนี้นะ คุณดูแบบ luxury ก็ได้นะ D3 รูปร่างหน้าตาดูดีทำงานเก่ง นะคะ Six of Swords ตอนนี้เขากับคุณนะอาจจะแยกย้ายคนละอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศก็ได้ในการทำงานนะ Queen of Pentacles เขาบอกว่าวันเวลาเนี่ยที่ผ่านไปเขากำลังคิดว่าเมื่อไหร่นะจะได้มีโอกาสจะได้กลับมาร่วมงานกันด้วยอยู่หน่วยงานเดียวกัน หรืออะไรก็ได้มีโอกาสเมื่อไหร่จะได้กลับมาหากัน The Chariot นะ เป็นพลังงานของคนราศีกรกฎนะ วิศวกรทหารตำรวจคนในเครื่องแบบอะไรก็ได้ทั้งสิ่งทั้งอย่างนะ เอาละ Knight of Swords ว้าว ตอนนี้เขาบอกเขากำลังเครียดมากเลยอ่ะ เขาไม่สามารถมาหาได้หรือมาใกล้คุณได้อะไรกันแล้วแต่นะ เหมือนแบบคิดถึงรักเครียดนอนไม่หลับนะ นะ ด้วยความห่างไกลนะคะ ก็คิดถึงอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็น energy ของเหมือนคนแอบรักก็ได้นะ เพื่อนร่วมงานแอบรักเราก็ได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ คนอยู่คนละประเทศ คนละจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ รอเวลาที่จะมาเจอกันนะคะ แบบนี้ก็ได้ มีภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องห่างกันไปก็ได้ สามารถเป็นความสัมพันธ์ของเขาเรียกว่าอะไรอะความรักเก่า ความรักเก่าที่เขาเคยทำไม่ดีกับเราก็ได้ และมีเรื่องเครียดอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะคะ มันไม่เชิงความรักเก่าที่มีเรื่องเครียดแบบนั้นนะมันเป็นความรักเก่าที่เหมือนแบบคบหาดูใจกัน มันเป็นเหมือนรู้จักกันในระยะหนึ่ง หรือที่ทำงานเดียวกันที่เรียนเดียวกัน แล้วก็ได้ห่างกันไปด้วยภารกิจหน้าที่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีเรื่องที่อยากจะขอย้อนเวลากลับมาบอกความรู้สึก มันเหมือนเรื่องไพ่จะเล่าเหมือนแบบว่า คนที่ไม่ได้บอกความรู้สึกก็ได้นะ คนที่แบบอึดอัดในความสัมพันธ์คือมันเหนื่อยแบบมันหนักแบบไม่ได้บอกว่ารักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แบบสมมติเพื่อนทำงานที่เดียวกัน รู้สึกดีกับเราพอแยกกันไปห่างกันไปคนละจังหวัดคนละประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือแบบทำงาน work from home ก็ไปอยู่ที่แล้วก็ไม่ได้เจอหน้าเราไม่ได้เห็นหน้าเราอะไรเงี้ยดีที่3เขาก็คิดถึงอะไรแบบนี้มันจะเป็นประมาณนี้เป็น energy นี้แบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะคะ นะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใต้สำรับกันนิดหนึ่งนะ D3 อ่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงาน The Moon นะคะ แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ เขาอาจจะแอบรักคุณหรือคุณแอบรักเขา ดีที่3พลังงานอาจสลับกันได้นะคะ คือ จริงๆจริงๆเขาอาจจะทำเป็นนิ่งๆเฉยๆ ไม่ได้แสดงไม่ได้ action อะไรนะคะ อาจแบบแอบปลื้มปิ่มเรา อาจจะดูไม่ยิ้มไม่อะไรให้เรานะ The Chariot เป็นพลังงานของ คนที่ดูเหมือนออกแข็งๆไม่โรแมนติก ดูเหมือนเฉยๆนิ่งๆ ดูเหมือนไม่มีหัวใจ ดูเหมือนเย็นชาหรือเปล่าอะไรเงี้ยจากที่เรามองเขาก็ได้นะ แต่จริงๆในพลังงานความเป็นน้ำนะ ความเป็นเขาเรียกว่า sensitive แอบเก็บซ่อนความอ่อนไหวในอารมณ์ที่เขารู้สึกถึงคุณนะคิดถึงคุณหรืออะไรแบบนี้ในความรู้สึกชอบก็ได้แอบรักก็ได้ The Moon มันเป็นความรู้สึกของความคิดความวิตกกังวลเครียดคิดถึงอะไรประมาณนี้อยากเจอหน้าเมื่อไรบริษัทที่จะมารวมกันอะไรประมาณนี้ให้กลับมาทำงานที่เดียวกันอะไรแบบนี้หรือเขา ย้ายไปที่อื่นแล้วอยากจะกลับมาเจอคุณ มีความวิตกกังวลหรือมีความคิดถึงในความห่างไกลในความไม่เจอในความไม่เห็นหรือในความไม่ได้คุยกันอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะเพราะ The Moon มันเป็นพลังงานของอารมณ์ sensitive มากนะคะพลังงานอาจจะสลับเป็นของเขาหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ไม่ได้เจอหน้าหรือบางสิ่งบางอย่างที่เวลาที่มันเป็น new moon รอบใหม่หรือเขาเรียกว่าวันพระจันทร์เต็มดวงหรือใกล้จะวันพระหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดไปถึงเรื่องราวในอดีตรู้สึก sensitive ขึ้นมาในอารมณ์ความรักความรู้สึกของคุณนะพวกคุณบางคนนะบางคนนะคะของพวกคุณนะที่มัน sensitive แบบนี้นะคะเพราะมี The Moon อยู่ตรงนี้นะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะมีราศีกรกฎกับ อันนี้คือราศีมีนนะแสดงว่าดาวศุกร์ดาวจันทร์เขาต้องมีพลังงานของ กรกฎแล้วก็ราศีมีนนะแล้วก็อาจจะมี energy พลังงานของชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่คือไพ่เล่าเรื่องราวเหมือนคนในอดีตมากกว่านะเพราะว่า มันเป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนแบบว่าบางทีเราก็รู้เหมือนกันนะว่าเขาอาจจะมีปฏิกิริยาชอบเราแต่เรายังค่อนข้างไม่ได้มั่นใจอ่ะไม่มั่นใจหรือเราก็มองเขาไม่ออกเหมือนกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาเป็นแบบนี้เหมือนว่าไม่ได้แสดงออกแต่อารมณ์อ่อนไหวอารมณ์เซนซิทีฟนะคะ โอเคนะในดีที่3นะคะก็การอ่านเป็นพลังงานเป็นแบบภาพรวมนะคะทั่วๆไปนะถ้าเกิดว่าคลิปไหนที่เราดูแล้วนะคะ ที่หมอแจนทำคลิปไปนะคะพวกคุณนะคะคิดว่าโอเค พลังงานของหมอคนนี้ตรงกับคุณนะคะหรือมีความแม่นยำในระดับหนึ่งคุณอยากเสียเงินนะคะเสียค่าครูเพื่อการดูดวงส่วนตัวอันนี้นะคะที่เราทำคลิปไปคุณก็ใช้อันนี้ตัดสินใจนะคะ การดูดวงไปแล้วเนี่ยหมอไม่ได้มีรีวิวให้ดูนะคุณดูคลิปแล้วตัดสินใจที่จะเสียเงินค่าครูดูดวงส่วนตัวถึง add ไลน์มาแล้วขอคนที่พร้อมโอนรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description การจัดเลขมงคลนะคะเลขมงคลนะ ไม่ว่าจะให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาหรือนะคะ เสริมการงานการเงินนะคะหรือทำงานออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้นะคะแบบว่ารวยสวนกระแสเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ขอความที่คุณเชื่อมั่นนะคะในตัวหมอแจนเชื่อมั่นครูบาอาจารย์ของหมอแจนและคนถึง add ไลน์ ID มานะคะขอคนที่พร้อมโอนนะคะ ถ้าเกิดแบบลังเลสงสัยอะไรสักสิ่งสักอย่าง ไม่พร้อมโอน everything always อะไรของพวกคุณก็แล้วแต่นะคะหมอแจนฝากไว้นะในดีที่3ไม่ต้อง add ไลน์มาค่ะนะคะชมอยู่เฉพาะใน Channel หรือใน YouTube เท่านั้นนะคะหมอแจนก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณสำหรับการที่คนที่กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะคะเราไม่ด่าผู้อื่นทิ้งไว้หรือปล่อยพลังงานลบไว้นะคะคลิปนี้นะหมอแจนพูดเยอะและพูดยาวยาวว่าหมอแจนบ่นเลยนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะการที่เราอยู่พื้นที่คนเยอะๆขออนุญาตพูดบ้างเพราะว่าหมอไม่เคยออกไปโพสต์หรือออกไปว่ากับใครบางคนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างบางครั้งมันเหมือนเรายังไม่ได้บรรลุเนาะเรามีรู้สึกมีความรู้สึกนะมีความรู้สึก1 2 3 4 5และหมอไม่ต้องการคนที่ add ไลน์มาแล้วมีพลังงานความเคลือบแคลงลังเลสงสัยอันนู้นอันนี้ท้าทายหรืออะไรอย่างเงี้ยคนนั้นน่ะคุณควรอยู่ในที่ของคุณหมอก็อยู่ในที่ของหมอเขาเรียกว่าอย่าแฝงเท้าหาเสี้ยนหมอพูดอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าคุณแรงเข้ามาหมอใส่ไม่เลี้ยงนะหมอบอกเลยนะหมอเป็นคนแบบนี้และพูดตรงและเป็นคนตรงชัดเจนนะพื้นที่ของเราพื้นที่ของเราในส่วนตัวของเรานะคะเราก็จะอยู่ในโซนของเราเราจะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครถ้าเราไม่ถูกกระทำก่อนนะคะหมอบอกไว้เลยนะ โอเคยังไงก็ขออภัยในดีที่3นะถ้าเกิดว่าฟังคลิปไพ่จบแล้วไม่ได้ฟังยาวไปก็ตัดออกไปเลยนะคะแล้วก็อันนี้อยากฝากไว้นะสำหรับคนที่แอดไลน์มานะคะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ